โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Tar_SarawutTV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยน เป็นไอคอนแอปต่างๆนะครับผม แอปอะไรก็ได้นะผมที่อยากจะเอาภาพมาใส่ผมใส่ไอคอนนะครับผม จะเป็น แอปอะไรก็ได้ผมที่คุณอยากจะเปลี่ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไอคอนในตัวแอปนะครับผม โอเคแอปที่จะต้องใช้ก็คือจะมี แอปนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันจะเป็น แอปนี้นะครับ X Icon นะครับผม ใครที่ยังไม่โหลดก็เข้าไปที่ Google Play Store ครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า X Icon Changer ครับผมนี่ครับผม จะเป็นลิงก์จะเป็นแอปนี้เลยนะครับ ถ้าไม่สะดวกผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description ให้ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแอปนี้ผมให้กดติดตั้งเลยผม วันนี้ผมก็ติดตั้งนะให้เรากดเปิดเลยครับผม กดเปิดเลยครับ แล้วก็ไปที่ผมว่ากดไปที่แอป X Icon Checker ครับผม ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีแอปมากมายที่อยากจะเปลี่ยนนะครับผม อยากจะเปลี่ยนแอปไอคอนต่างๆนะผมก็จะมีแอปมากมายนะครับผม โอเคผมจะลองเอาเป็นแอป Instagram ก็แล้วกันนะครับผม ก็จะเป็น Instagram ก็กดเข้าไปครับผม ก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับให้เรามากดตรงนี้ครับผม ให้มาเป็น Photo ครับผม กด Photo มันจะมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะมี กล้องแล้วก็แกลเลอรี่ครับผม ตอนนี้สามารถถ่ายได้นะครับผม แล้วก็กดอนุญาตนะผม แต่ผมขอไม่ถ่ายกันผมจะเลือกที่แกลเลอรี่ครับผมก็กดไปที่แกลเลอรี่ครับ แล้วก็หารูปภาพว่าผมที่อยากจะเปลี่ยนนะ ส่วนผมจะเอารูปภาพ เดี๋ยวหารูปภาพก่อนนะผมจะ หารูปภาพมาใส่ก่อนนะ โอเคขออนุญาตไปหารูปภาพก่อนนะครับโอเคผมจะลองเอา ตัวนี้นะครับผมก็กดเข้าไป อันนี้สามารถเลือกได้ผมว่าจะ เลือกแบบไหนนะผมตรงนี้นะ จะเลือกสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยม แบบนี้นี้ก็ได้ครับผม ผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ สี่เหลี่ยมตัวนี้ โอเคผมก็เลือกประมาณนี้แหละเอากด ถ้าเลือกเสร็จปุ๊บก็กดตรงนี้ครับผม ดอนนะผมดอนกดเข้าไปครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับผม สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แต่ผมขอไม่เปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ ผมก็จะทำการกดโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วก็รอก่อนนะครับ รอเพื่อให้มันดับนะครับ แล้วก็กดกากบาทออกไปครับผม แล้วก็กดกากบาทครับ มันจะขึ้นนี้ก็กด ปัดแท็บออกไปนะแล้วกดกากบาทใหม่ โอเค มันก็จะขึ้นอันนี้ให้กดเพิ่มครับ โอเค แอปที่เรา ตอนนี้แอปที่เราเปลี่ยนไอคอนก็จะมาอยู่หน้านี้ครับผม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนได้ทุกแอปเลยนะผม ความต้องการของทุกคนใครอยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้นะครับ ผมแอปก็จะเพิ่มมาแล้วครับ แอปนี้เลยที่เราเปลี่ยนมาเมื่อกี้ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม เราไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ